พี่ครับผมอยากจะโอนที่ให้ลูกครับมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกคุณเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมาย หรือลูกไม่ชอบด้วยกฎหมาย ลูกที่ชอบด้วยกฎหมายคือ ถ้าเกิดคุณและคู่สมรสหรือภรรยาคุณจดทะเบียนสมรสกัน อันนี้ลูกที่เกิดมาจะเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นคือค่าใช้จ่ายในการโอนเปลี่ยนจากชื่อพ่อแม่ไปเป็นชื่อลูกก็คุณก็จะเสียค่าโอน จากปกติ 2% จะเหลือเสียแค่ 0.5% ของราคาราชการ เสียแค่อากร 0.5 นะครับแล้วไม่มีเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะ แต่แล้วก็ตัวภาษีเงินได้ ภาษีเงินได้นะเวลาคุณ โอนให้ลูกเนี่ยนะครับจะคิดภาษีเงินได้เฉพาะ 5%ของส่วนที่เกิน 20 ล้าน แต่ว่าถ้าเกิดมูลค่าของ บ้านหรือคอนโดของคุณเนี่ยต่ำกว่า 20 ล้านถูกไหมครับคุณก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ แต่ถ้าเกิดคุณโอนให้ลูกโดย ลูกที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย คือลูกที่เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับภรรยา ค่าโอนก็จะเสีย 0.5% เหมือนกันกับลูกที่โดยชอบด้วยกฎหมาย เสียค่าอากรหรือเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ นะอันนี้คือข้อแตกต่าง เพราะว่าถ้าเกิดคุณได้มาแล้วคุณโอนก่อน 5 ปีเนี่ยคุณโอนไปที่ชื่อลูกเนี่ยคุณต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะด้วย 3.3 ค่าอากรก็จะได้รับการยกเว้น แต่ภาษีเงินได้นะครับคุณต้องเสียแบบขั้นบันไดแบบปกติ นะครับไม่ใช่ว่าเสียแค่ 5% ของส่วนที่เกิน 20 ล้านละคุณจะต้องเสียตั้งแต่บาทแรก แต่ว่าให้ส่วนลดหย่อนคุณนะที่ฐาน 50% นะครับอันนี้ก็คือเวลาวิธีการโอนและค่าใช้จ่ายในการโอนให้ลูกนะครับแค่นี้นะครับ
ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ